โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่า เราได้ปิดการขายไป1ตัวแล้วนะครับ คือตัวบาเรตโค้ด10โค้ด10กระบอกนะครับ ก็ตอนเช้าก็มีการแอดมาจากในอันนี้เนาะใน YouTube เนาะก็อันนี้นะผมระวังการแอบอ้างด้วยนะผมสามารถแอดมาเช็คได้นะผมผ่านทางไลน์หรือทางไหนก็ได้ เพราะว่าทางไลน์ทางเฟซใช้ตัวนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ทาง TikTok ก็เช่นกัน น้องเขาได้ทักมาตามรายละเอียดนี้นะครับผม ขออนุญาตน้องเขาแล้วเพื่อทำเป็นคลิปหรือว่า ให้ผู้ชมดูเนาะ ก็ในส่วนนี้ครับผมทักมาในช่วงตอน6โมงเช้า6โมง7โมงโอเค แล้วน้องก็ไปทำงานทำธุระเพราะว่าจังหวะเซิร์ฟเวอร์ปิดด้วย แล้วผมก็เพิ่งไลฟ์ หลังจาก6โมงเช้าที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ปิดเนาะของวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่10นะครับผม10กพคพพคโอเค แล้วก็ในส่วนนี้นะผมก็นัดเวลาก่อน แล้วก็น้องเขาขอสัก 4,000 โอเค ผมก็จัดให้ <laughs> ผมก็ไม่ได้ติดมากมายครับผม ผมก็ ถ้าถามว่าไปกลางได้ไหมกลางได้ แล้วก็อะไรก็ได้ อันนี้ผมก็ให้เขามาดูว่าผมเพิ่งไลฟ์อยู่หรือว่ากำลังไลฟ์อยู่เนาะ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นการคุยแล้วก็ตัวละครในการรับของเพิ่มเข้ามาหรือได้ของเพิ่มเข้ามาเปิดได้แล้วตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เปิดเนาะของตัวเก่า แล้วก็คุยกันไป แล้วก็มีช่วงพักก็คือช่วงที่ เซิร์ฟเวอร์เปิดโอเคก็เราก็บอกน้องเขาตามที่ว่าคุยกันไว้ว่าถ้าเซิร์ฟเปิดพี่ทักมาเลยอะไรเงี้ยโอเคเราเข้าเช็คของปุ๊บได้ของเพิ่มอีก สรุปว่าได้ตัวละครเพิ่มแล้วก็ได้ไอเทมเพิ่ม ไอเทมจะเป็นตัวนี้30วัน เป็นพวกสีพวกอะไรเงี้ยแหละ ก็ได้ตัวละครเพิ่มอีก30วัน เป็นภารกิจของตัวเซิร์ฟเวอร์เกมเนาะ <laughs> จังหวะไลฟ์อยู่ก็ขายกลางไลฟ์เลยครับ ไม่ได้ติดไม่ได้อะไร นี่คือหลักการโอนเงินนะครับผม ก็เรียบร้อย อาจจะแปะไว้ปิดไว้ด้วยนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผมที่เปิดไว้ ค่อยไปปิดกันที่หลัง ในส่วนนี้ก็ทำการปิดการขายเรียบร้อยเอา ID ให้จบเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ในการปิดการขาย2ดอกโค้ด10กระบอกนะครับ โอเค